สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับธีรศิลป์แดงดากับเดียโก้แพงสุด 5 อันดับแข้ง BG ปทุมยูไนเต็ดที่มีมูลค่าสูงสุดตลอดกาลปี 2022 ถึงปี 2023 เปิดค่าตัวนักเตะเดอะแรบบิทที่มีมูลค่ามากที่สุด 5 อันดับ โดยอ้างอิงข้อมูลจาก Transfermarkt เว็บไซต์ชื่อดังระดับโลก ที่เผยมูลค่านักเตะทั้งชาวไทยและนักเตะต่างชาติทั่วโลก โดยท็อป 5 ของ BG ปทุมยูไนเต็ดมีดังนี้นะครับ อันดับที่ 1 ธีรศิลป์แดงดาแข้งชาวไทยวัย 34 ปี 500,000 ยูโร หรือ 18.4 ล้านบาท ส่วนครองอันดับ 1 ด้วยกันก็คือดิเอโก ลุยส์ ซานโต กองหน้าชาวบราซิลวัย 35 ปี 500,000 ยูโร 18.4 ล้านบาท อันดับ 2 อันเดรส ตูเยส กองหลังชาวเวเนซุเอลาวัย 35 ปี 400,000 ยูโร หรือ 14.7 ล้านบาท ของคู่ด้วยกันอันดับ 2 สารัชอยู่เย็น มิดฟิลด์ชาวไทย วัย 30 ปี 400,000 ยูโร 14.7 ล้านบาท อันดับ 2 อีก วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ มิดฟิลด์ชาวไทย วัย 24 ปี 400,000 ยูโร 17.7 ล้านบาท อันดับ 2 พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล มิดฟิลด์ชาวไทยวัย 27 ปี 400,000 ยูโร 14.7 ล้านบาท อันดับ 3 อิรฟาน ฟานดี้แนวรับทีมชาติสิงคโปร์วัย 24 ปี 3.5 แสนยูโร 12.9 ล้านบาท อันดับ 3 เปาโล คอนราโด กองหน้าชาวบราซิลวัย 31 ปี 3.5 แสนยูโร 12.9 ล้านบาท อันดับ 4 กาซิโอไซ กองหลังชาวบราซิลวัย 28 ปี 300,000 ยูโร 11 ล้านบาท อันดับ 5 ฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูชาวไทยวัย 35 ปี 2.5 แสนยูโร 9.2 ล้านบาท อันดับ 5 อิกซานฟานี่กองหน้าทีมชาติสิงคโปร์วัย 23 ปี 2.5 แสนยูโร 9.2 ล้านบาท อันดับ 5 ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แนวรุกชาวไทยวัย 28 ปี 2.5 แสนยูโร 9.2 ล้านบาท อันดับ 5 สันติภาพจันง่อม แบ็คขวาชาวไทยวัย 25 ปี 2.5 แสนยูโร 9.2 ล้านบาท อันดับ 5 เจริญศักดิ์วงกร ปีกขวาชาวไทยวัย 25 ปี 2.5 แสนยูโร 9.2 ล้านบาท และอันดับ 5 ฉัตรมงคล ทองคีรีกองกลางชาวไทยวัย 25 ปี 2.5 แสนยูโร หรือ 9.2 ล้านบาท สำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดเตรียมกลับมาลงสนามในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพปี 2022 พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม ปี 2565 เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ส่วนข่าวต่อมาสื่อสวีเดนตีข่าวใหญ่เปิดโฉมแข้งใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าที่แข้งใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยทีเดียว ข้อมูลข่าวดังกล่าวมีการเปิดเผยผ่านสื่อสตีเวนยอนผู้จัดการทีมของไซเลสกา FC ลีกรองสวีเดนอดีตต้นสังกัดว่าเจชาคอนจันทำพรแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 20 ปีกำลังบินมายังประเทศไทยเพื่อลุ้นเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนข่าวต่อมานะครับตั้นตัวจริงลูเวน U23 เก็บชัย2นัดติดอุ่นเฉือนฮุนเดนเบิร์ก3-2 กองกลางชาวไทยได้รับโอกาสลงสนามช่วยทีมต่อเนื่องในเกม OH ลูเวน U23 อุ่นเครื่องสิริมงคลรัตนภูมิกองกลางชาวไทยวัย 20 ปีของ OH ลูเวนได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องที่ OH ลูเวน U23 เฉือนชนะ OHR ฮุนเดนเบิร์ก3-2 โดยในเกมดังกล่าวเอ็ดดี้ ฟานเฮเมลเฮดโค้ชทีม U23 พาลูกทีมลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเป็นเกมที่ 2 แล้ว ส่วนเกมก่อนหน้านี้เปิดบ้านถล่ม VK ลินเดนไป 10-1 เกมนี้ส่งโอเลกอง ลาเว โจเอล ชิงเทียน เดสมอน อัคควา อิเลียส บูเกลมัน มักซิม ทาฮาร่า เควิน ชคูติ และตั้นสิริมงคลรัตนภูมิดาวรุ่งชาวไทยลงสนามเป็นตัวจริงผลการแข่งขันปรากฏว่าลูเวน U23 เป็นฝ่ายบุกชนะไปด้วยสกอร์3-2 โดยได้ประตูจากมักซิม ทาฮาร่า ฟรองดิดุมโบ และอาเดียน ติลาโนสำหรับ OS ลูเวน U23 กำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมของทีมก่อนสู้ศึก National Division 1 โดยนัดเปิดสนามจะพบกับฮุกสตาร์เตนช่วงสัปดาห์ของวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ส่วนข่าวต่อมาสถานการณ์น่าเป็นห่วงฟรอนเตเล่แถลงพบนักเตะติดโควิด 5 รายสโมสรคาวาซากิฟรอนเตเล่ออกแถลงการมีนักเตะในทีมติดโควิด -19 จำนวน 5 ราย โดยต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการผ่านทางเว็บไซต์สโมสรแจ้งให้ทราบว่า 5 นักเตะของทีมได้ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยนักเตะทั้ง 5 รายเริ่มแสดงอาการป่วยช่วงคืนวันที่ 27 กรกฎาคม และทำการตรวจแอนติเจนและมีผลเป็นบวกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาและยังมีผู้ใกล้ชิดกับนักเตะที่ต้องเฝ้าดูอาการอีก1รายขณะนี้ผู้ได้รับเชื้อกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นและเข้ารับ การรักษาตามขั้นตอนของมาตรการควบคุมโรคแล้ว สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้น่าเป็นห่วงหลังยอดผู้ติดเชื้อโควิดรายวันทะลุ 230,000 รายทำสถิติสูงสุดเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน วันที่ 28 กรกฎาคมขณะที่ญี่ปุ่นกำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นระลอกที่ 7 แล้ว สำหรับนักเตะในทีมคนอื่นๆ ทุกคนผ่านการตรวจ PCR และลงทำการฝึกซ้อมตามปกติแล้ว หลังจากตรวจไม่พบเชื้อ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะกลับมาลงสนามในศึกเจลีกนัดที่ 23 ที่จะบุกไปเยือนอุราวะเรดไดมอนด์ในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม ปี 2565 ที่สนามกีฬาไซตามะเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนข่าวต่อมาศึกแชมป์ชนแชมป์ไทยลุ้นดวลญี่ปุ่นในช่วงฟีฟ่าเดย์ปลายปีนี้ มีการเปิดเผยผ่านเพจดร.ลูกหนัง AEC ว่าทีมชาติไทยในฐานะแชมป์ของ AFF มีโอกาสได้พบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งคว้าแชมป์ของ EAFF ในฟุตบอลรายการ AFF กับ EAFF Champions Trophy ปี 2022 โดยศึกแชมป์ชนแชมป์นั้นเป็นการจับมือกันระหว่างสองสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน และเอเชียตะวันออก เดิมทีจะมีแผนจัดการแข่งขันในปี 2019 แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงทำให้จำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน สำหรับฟุตบอล AFF กับ EAFF Champions Trophy ปี 2022 จะจัดขึ้นตรงกับช่วง FIFA Day เดือนพฤศจิกายน อย่างไรก็ตาม ยังคงต้องรอการยืนยันทางการอีกครั้ง ว่าจะมีศึกแชมป์ชนแชมป์ให้แฟนบอลได้เชียร์กันหรือไม่ ส่วนข่าวสุดท้ายงานเข้าทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 หลังเดินทางถึงอินโดนีเซีย งานเข้าช็อตแรกก่อนแข่งรอรถบัสเจ้าภาพอินโดนีเซียที่สนามบินนานชั่วโมงกว่า หลังเดินทางถึงเตรียมจะเข้าโรงแรมเพื่อทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2022 แต่กลับกลายเป็นว่าทีมชาติไทย U16 ต้องรอที่สนามบิน หลังเจ้าภาพอินโดนีเซียส่งรถบัสมารับที่สนามบินช้ากว่ากำหนด1ชั่วโมงกว่า โดยเจ้าภาพให้เหตุผลที่มารับที่สนามบินช้านั้น เป็นเพราะว่ารถบัสเสีย จึงทำให้นักเตะและสตาฟต้องนั่งรอที่สนามบินเป็นเวลานาน หลังจากนี้ทีมชาติไทย U16 จะมีโปรแกรมซ้อม 2 วัน ก่อนประเดิมเกมแรกพบกับบรูไนในวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2565 ทั้งนี้ก่อนหน้าอินโดนีเซียเพิ่งจะมีประเด็นถึงเกมระหว่างทีมชาติไทยพบกับเวียดนามในศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนที่ทั้งคู่เสมอกันจนทำให้พวกเขาต้องตกรอบไปด้วยกฎ Head to Head